เพื่อนๆคิดว่าตอนนี้ถึงจุดจบของ Titan Cameraman หรือยังครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าถึงจุดจบของ Titan Cameraman ของเราแล้วนะครับ และคิดว่า EP ต่อไปนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็น Titan Cameraman ของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นไปดูเรื่องราวตัวละครยอดฮิตในขณะนี้กันครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักของซีรีส์ใน Skibidi Toilet ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ Titan Cameraman ของเรานั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครมาปราบพี่แกได้แล้วนะฮะ เพราะว่าพี่แกนั้นได้อัปเกรดอาวุธมาใหม่ ซึ่งตอนนี้พี่เขานั้นก็สามารถที่จะรับมือการต่อสู้ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคพื้นดินหรือว่าภาคอากาศนะครับ พี่แกนั้นก็สามารถจะจัดการได้หมดครับ แต่ก็ไม่แน่ใจในเรื่องของอนาคตเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีใครมาปราบพี่แกได้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แผนการเล่ห์เหลี่ยมของดร Scientist Skibidi Toilet กับ G-Man ตัวปลอม ที่ได้หลอกล่อให้เขานั้นมาติดกับดักในเหมือนใน EP ที่ 65 นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเส้นทางของพระเอกในซีรีส์นี้แล้วกันครับว่าก่อนเขาจะมาถึงจุดๆนี้เขาผ่านประสบการณ์อะไรกันมาบ้างครับและกระแสของเขาตอนนี้นั้นนะครับเอาซะเพื่อนๆทุกคนนั้นแทบจะลืมพระเอกอย่าง Titan TV Man ของเราไปเลยครับแล้วพระเอกคนเก่าของเรานั้นนะครับก็ดูไม่มีวี่แววที่จะออกมาช่วยเหลือหรือว่าต่อต้านฝ่าย Skibidi Toilet ของเราอีกครั้งเลยนะครับเพราะหลังจากที่เขานั้นโดนลุมไปใน EP ที่ 47 นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการรักษาของพี่เขานั้นไปถึงไหนกันแล้วนะครับ แต่เชื่อได้เลยครับว่า Titan TV Man ของเรานั้นจะกลับมาอีกครั้ง ข้อสันนิษฐานของเรานะครับก็เชื่อได้เลยครับว่าจะต้องมีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นกับ Titan Cameraman หรือ titan Speakerman ของเราอย่างแน่นอนครับ เพื่อดึงความสมดุลและก็เรื่องราวและก็เหตุการณ์ต่างๆของซีรีส์นี้เอาไว้นะครับ ซึ่งอนาคตนั้นนะฮะอาจจะ happy หรือไม่ happy ก็เป็นไปได้ทั้ง 2 แบบครับและเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นเส้นทางของ Titan Cameraman ครับที่เขาได้เปิดตัวเข้ามาครั้งแรกในตอนที่ 18 ครับ และในส่วน EP แรกนั้นนะครับเขาก็ได้จัดการกับเจ้า Skibidi Toilet ไปทั้งหมด 3 ตัวครับ ซึ่งแต่ละตัวนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่า Cameraman ทั่วไปนั้นไม่สามารถที่จะจัดการกับเจ้า Skibidi Toilet พวกนั้นได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นมีแต่ Large Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งก็มีข้อเสียเปรียบอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ฝ่าย Cameraman ของเรานั้นถึงก็ต้องเปิดตัวพี่ใหญ่ Titan Cameraman ของเรา เพื่อเข้ามาช่วยเหลือกองทัพนั่นเองครับ และตัวของ Titan Cameraman ของเราในช่วงนั้นนะครับ ก็ดูไม่มีอาวุธอะไรที่ดูเจ๋ง ๆ แล้วก็ดูโดดเด่น นอกจากร่างกายของเขาที่มีความสูงใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานั่นเองครับเพื่อนๆ แล้วก็มีพละกำลังมหาศาลในการต่อสู้กับฝ่าย Skibidi Toilet นะครับ และก็พลังพลาสมาของเขานะครับที่สามารถปล่อยลำแสงออกมาจากกลางหน้าอกของเขาได้อีกด้วย ซึ่งเส้นทางของ Titan Cameraman ของเขาในช่วงนั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะเปิดตัวมาสั้นครับ เพราะว่าเขานั้นไม่ได้มีอาวุธอะไรนอกจากร่างกายของเขาที่ใช้ในการต่อสู้นะครับ แล้วก็พลังพลาสมาที่อยู่กลางหน้าอกของเขา แล้วก็ยังมีโล่ของเขาอีกด้วยนะครับที่ติดข้างหลังมาด้วยนะครับ แล้วเขาก็ได้ใช้โล่นั้นนะครับเป็นอาวุธป้องกันลำแสงเลเซอร์ของ G-Man Skibidi Toilet ใน EP ที่ 20 ของเราอีกด้วยครับ และบทบาทของ Titan Cameraman นั้นนะฮะก็มาอย่างต่อเนื่อง 3 EP กันเลยครับ ก่อนที่เขานั้นจะเจ็บตัวแล้วก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บจากบาดแผลที่ G-Man Skibidi Toilet ได้ทิ้งเอาไว้ใน EP ที่ 20 ครับ และหลังจากที่ Titan Cameraman ของเรานั้นได้รับการบาดเจ็บไปนะฮะเขาก็ได้ถูกอัปเกรดและซ่อมแซมร่างกายใหม่ครับใน EP ที่ 23 นั้น ก็ทำให้เป็นแฟนตัวยงของ Titan Cameraman นั้นลุ้นกันต่อไปอีกครับ ว่าหลังจากที่พี่เขานั้นได้รักษาตัวอยู่นั้น เขาจะมีอะไรใหม่ๆอัปเกรดเข้ามาในตัวบ้างนะครับ และในระหว่างที่ Titan Cameraman ของเรานั้นได้รับการรักษาตัวอยู่นะครับฝ่ายพันธมิตรของเรานั้นก็ได้เปิดตัว Titan Speakerman เข้ามามีบทบาทและก็รับบทบาทแทนพระเอกหลักของเราไปครับแต่ก็คุมเกมของสงครามอยู่ได้ไม่นานครับก็ถูกฝ่าย Skibidi Toilet นั้นยึดร่างด้วยปรสิตไปนั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับสงคราม Cameraman นั้นก็ต้องพึ่งพาฝ่ายพันธมิตรอย่าง tvman ของเราครับและ tvman ของเรานั้นก็เปิดตัว Titan tvman ของเราเข้ามาในซีรีส์ครับแล้วก็ได้รับบทบาทกันอย่างต่อเนื่องครับหลังจากที่เรานั้นได้สูญเสียไททันตัวแรกไปนะฮะและก็ไททันตัวที่2ของเราไปครับส่วนไททันตัวที่3ของเรานั้นก็คือ Titan TV Man ของเราครับที่ตอนนี้นั้นนะครับเขาต้องแบกรับภาระแล้วก็ภารกิจช่วยเหลือ titan Speakerman ตัวที่2ของเราครับ แต่ภารกิจนั้นนะฮะยิ่งพยายามเข้าไปช่วยเหลือก็ยิ่งล้มเหลวครับถึงแม้ว่าการมาของ Titan TV Man ของเรานั้นนะครับจะดูพร้อมรบทุกสถานการณ์นะฮะแต่ก็ไม่คาดคิดครับจะถูกฝ่าย Skibidi Toilet นั้นเหลี่ยมใส่ซะก่อนนะฮะใน EP ที่ 47 จนทำให้พวกเขานั้นต้องสูญเสียพระเอกรองของเราไปอีกตัวครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆครับที่เขานั้นเจ็บตัวนะฮะแต่ว่าโชคดีครับที่เขานั้นวาร์ปหายตัวไปได้นะฮะแล้วก็ดีกว่าการเจ็บตัวแล้วถูกปรสิตยึดร่างไปเหมือน titan Speakerman ของเราถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะแย่มากๆครับแต่หลังจากการสูญเสียไททันทั้ง3ตัวไปแล้วนะครับฝ่ายพันธมิตรของเรานั้นก็ต่อสู้อะไรในช่วงนั้นนะฮะก็ดูล้มเหลวไปซะทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าหลังจากการบุกรุกฐานทัพของ Cameraman ใน EP ที่ 50 เนี่ยความหวังของ Cameraman นั้นก็ได้กลับมาอีกครั้งครับเพราะว่าพี่ใหญ่ Titan Cameraman ของเราที่ดูหน่อมแนมใน EP ที่ 18 นั้นนะครับเขาก็ได้เปิดตัวกลับเข้ามาอีกครั้งครับพร้อมกับร่างกายของเขาที่ถูกอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาใหม่แทบทั้งตัวครับซึ่งการกลับมาของพระเอกตัวแรกของเราในขณะนั้นนะครับเขาก็ได้เพิ่มปืนพลาสมาที่แขนซ้ายของเขาเข้ามาอีกด้วยครับพร้อมกับค้อนพลาสมานะครับที่มีพลังในการทุบนั้นบอกเลยครับว่า Skibidi Toilet ตัวไหนโดนทีนึงนะครับถึงกับไปเกิดใหม่กันเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นนะครับพลังพลาสมาที่อยู่กลางหน้าอกของเขานั้นก็มีพลังโคตรแรงครับเพื่อนๆบอกเลยครับว่ามีความแตกต่างกันในตอนที่ 19 อย่างมากครับซึ่งตอนนั้นเราจะได้เห็นพลังพลาสมาที่พวยพุ่งออกมาจากอกของเขานะครับเพียงแค่จางๆเท่านั้นครับแต่ใน EP ที่ 50 ของเรานี้นะครับบอกเลยว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับและนอกจากนั้นนะครับชุดของ Titan Cameraman ของเรานั้นนะครับก็ได้รับการอัปเกรดและเปลี่ยนแปลงมาใหม่ครับที่สามารถป้องกัน damage แล้วก็รับกระสุนได้ทุกรูปแบบครับเหมือนชุดของ Titan TV Man ของเราเลยครับแต่ว่าชุดอันนี้นะครับไม่ได้ป้องกันระเบิดได้นั่นเองครับถ้าป้องกันได้นี่ก็คงจะดีมากๆเลยส่วนพลังพลาสมาของเขานั้นนะครับก็มีอานุภาพการเผาไหม้อย่างรุนแรงอีกด้วยครับที่ Skibidi Toilet ตัวไหนโดนนะครับถึงกับไหม้เลยครับแล้วก็เสียชีวิตทันทีครับส่วนตัวที่ไม่เสียชีวิตเลยนั้นก็คือ G-Man Skibidi Toilet ครับและในส่วน G-Man Skibidi Toilet ใน EP ที่ 65 นั้นตัวที่โดนเผาไหม้ไปแล้วเสียชีวิตนั้นนั่นก็คือไม่ใช่ G-Man ตัวจริงครับเพราะว่า G-Man ตัวจริงนั้นเขาค่อนข้างที่จะถึกครับขนาดตัวปลอมยังถึกขนาดนี้แล้วตัวจริงนั้นจะถึกขนาดไหนเพื่อนๆก็ลองคิดดูเอาแล้วกันครับและนอกจากนั้นนะครับมือขวาของ Titan Cameraman เราที่ถือค้อนอยู่นั้นนะครับเขาสามารถที่จะเปลี่ยนมือของเขาให้เป็นอาวุธปืนที่สามารถที่จะดูดคู่ต่อสู้กลับเข้ามาหาตัวได้อีกครับในส่วนหัวไหล่ของเขาทั้งสองข้างนั้นนะครับก็มีปืนกลติดเข้ามาอีกด้วยครับ พร้อมเลเซอร์ชี้เป้าบนหัวของเขานะครับและบริเวณหัวของเขานั้นนะครับก็ถูกออกแบบมาใหม่ครับและสิ่งที่ยังคงเดิมอยู่นั้นนะครับก็คือหัวกล้องที่ไหล่ของเขาทั้งสองข้างครับและนอกจากนั้นผมคิดว่าน่าจะใหม่เกือบทั้งตัวครับรวมไปถึงระบบเดินทางด้วย jetpack ครับที่มีปีกบอกเลยครับว่าเท่มากๆและหลังจากที่เขาได้กลับเข้ามาเพื่อปกป้องพวกเดียวกันแล้วนะครับสิ่งที่เขาจะต้องสานต่อนั่นก็คือเป้าหมายเดียวกันกับ Titan TV Man ของเราเลยครับที่ต้องหาวิธีการช่วยเหลือ Titan Speakerman ของเรานะฮะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับความพยายามของเหล่า Titan TV Man จะจบไม่ค่อยสวยนะครับแต่ TV Man นั้นก็ไม่ได้ทอดทิ้งฝ่าย Cameraman แต่อย่างใดครับพร้อมช่วยเหลือและก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเสมอนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่มี Titan TV Man อยู่แล้วก็ตามนะครับแต่เป้าหมายหลักๆนั้นก็คือช่วยเหลือ Titan Speakerman ของเราครับก่อนที่เรื่องทุกอย่างนั้นจะบานปลายไปยิ่งกว่านี้นะครับเดิมทีแล้วนะครับ Titan Speakerman ของเรานั้นมีอาวุธปืนแค่ข้างเดียวนะครับหลังจากที่ไปอยู่กับพวก Skibidi Toilet นะครับก็มีอาวุธปืนเพิ่มเข้ามาอีกข้างหนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าไม่รีบช่วยเหลือนะครับ Titan Speakerman ของเรานั้นจะแข็งแกร่งมากกว่านี้อย่างแน่นอนครับและนอกจากการช่วยเหลือ Titan Speakerman ของเราแล้วนะครับการเอาคืนของ Titan Cameraman ก็ต้องบอกเลยครับว่าแค้นนี้ก็ไม่สายเกินไปครับที่เขาได้สร้างบาดแผลเอาไว้กับ Titan Cameraman ของเราใน EP ที่ 20 นะครับสุดท้ายนะครับ Titan Cameraman เรานั้นก็ได้ล้างแค้นจนได้ครับบอกเลยครับว่าฉากนี้ยิ่งดูก็ยิ่งสะใจครับทำให้เรานั้นนึกถึงภาพวันเก่าๆลอยเข้ามาเลยนะฮะซึ่งภาพในวันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเห็นแล้วผมนี่กดไลค์ให้กับพี่แกรัวๆเลยครับแถมภารกิจในการช่วยเหลือของเขานั้นนะครับก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับและบาดแผลที่ G-Man Skibidi Toilet ได้ไปนะฮะก็เป็นบาดแผลที่ดูยับเยินไปตลอดครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับความพยายามของพระเอกของเรานั้นก็ไม่หยุดอยู่กับที่ครับหลังจากที่ช่วยเหลือ Titan Speakerman ของเราแล้วนะฮะเขาก็ยังตามไปช่วยเหลือเพื่อน Titan Speakerman ของเขานั้นกอบกู้กองกำลังฝ่าย Speakerman ของเขาอีกด้วยครับเป็นอะไรที่โคตร happy ไปเลยครับและจากนั้นการไล่ล่า G-Man Skibidi Toilet ตัวปลอมนั้นก็ได้เริ่มขึ้นหลังจากนี้ครับ ซึ่งเส้นทางของพระเอก Titan Cameraman ของเรานั้นยังไม่รู้ตัวนะครับที่ตอนนี้พยายามไล่ล่า G-Man อยู่นั้นเป็น G-Man ตัวปลอมนะครับซึ่งความพยายามของเขาก็ไม่หยุดนะครับก่อนที่จะได้เพื่อน Titan Speakerman นั้นเขานั้นแบกรับอะไรมาหลายๆอย่างครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความเครียดแค้นอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Assolant Astro Toilet ที่เข้ามาปั่นหัวเขาใน EP ที่ 53 และ EP ที่ 55 นั้นจนทำให้เขาหัวเสียอยู่บ้างนะครับแถมอาวุธปืนของเขานั้นก็ถูกสารกัมมันตรังสีกระเด็นเข้าใส่อาวุธปืนที่แขนของเขาประสบการณ์ในครั้งนั้นนะฮะเขาก็ได้เรียนรู้แล้วก็หาวิธีการป้องกันมาเป็นอย่างดีครับและครั้งล่าสุดนั้นนะครับ Titan Cameraman ของเรานั้นก็ได้เพิ่มโล่เข้ามาอีกด้วยครับที่มีความสามารถป้องกันสารกัมมันตรังสีอันนั้นได้นะฮะยังไม่พอเท่านั้นครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังได้อัปเกรดอาวุธที่นิ้วมือข้างซ้ายของเขาที่เป็นปืนลำแสงพลาสมาอีกด้วยครับซึ่งอาวุธนี้นะฮะต้องขอบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าเพิ่มมาใหม่กันแล้วกันครับถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นอาวุธอันนี้ครั้งแรกใน EP ที่ 23 นะครับซึ่งเราก็ได้เห็นเขาใช้นิ้วข้างขวาครับแต่ว่าใน EP ที่ 4 นี้นะครับเขาได้ใช้อาวุธชิ้นนี้ที่นิ้วข้างซ้ายนั่นเองครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่นิ้วของเขาทั้งสองข้างนั้นอาจจะเป็นนิ้วพิฆาตทั้งสองข้างก็เป็นไปได้นะฮะไม่รู้ว่าอาวุธพี่แกนั้นจะสุดไปถึงไหนครับสำหรับพระเอกตัวหลักของซีรีส์ของเราในขณะนี้ครับบอกเลยว่าอาวุธพี่แกนั้นจะเต็มตัวไปอยู่แล้วครับนับจากที่เราเห็นนั้นก็7ชิ้นไปแล้วครับเพื่อนๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับการที่เขาจะขึ้นแท่นที่1ได้นั้นนะครับเขาก็ต้องเจออุปสรรคมากมายที่พร้อมจะเล่นงานพวกเขาอยู่เสมอครับและล่าสุดพระเอกตัวหลักของซีรีส์ของเรานะครับก็ถูกความเหลี่ยมของดร. Scientist Skibidi Toilet วางแผนเล่นงานไททันทั้งสองของเราครับจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเอาเรื่องอยู่ครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่เสียชีวิตแต่บอกเลยครับว่าการเจ็บตัวของเขาครั้งนี้คงหายไปอีกนานแน่ๆเลยครับแล้วไททัน tvman ของเรานั้นจะกลับมามีบทบาทแทนที่ไททันทั้งสองตัวนี้หรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันตอนต่อไปครับถึงแม้ว่าส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครมาปราบพี่เขาได้แล้วนะครับนอกจากการใช้แผนการเล่ห์เหลี่ยมของ G-Man Skibidi Toilet กับ Dr. Scientist Skibidi Toilet ก็บอกเลยครับว่ายากครับแต่นี่เป็นแผนการเหลี่ยมของ Dr. Scientist Skibidi Toilet ก็เลยทำให้พี่ใหญ่ของเราทั้งสองนั้นได้รับบาดเจ็บไปครับและนี่ก็คือเส้นทางของ Titan Cameraman ของเราครับที่เรียกได้ว่าสู้ชีวิตสุดๆครับและที่หนึ่งในดวงใจของเพื่อนๆนั้นคือไททันตัวไหนกันนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้กันได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ